ได้น้ำละ เลยเติมเต็มถัง ถึงแล้ว กี่นาที 30 ชานชาลาที่หนึ่ง มาส่งรถจ้า มาแต่เช้านะจ๊ะ คนมาทำงานสนามบิน มาส่งรถแล้วจ้า กุลู รถเช่าตรงนี้นะตั้งแถวรถเช่า ส่งรถเสร็จแล้วทุกคนเราก็มาสนามบินต่อนะจ๊ะ มาส่งรถแป๊บเดียว เอ้ยแกคนเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้ากลับนะคะทุกคน เอารถมาคืนเสร็จแล้ว ชุดีอะไรหลักสองใช่ไหม
พญาไทพญาไทไป
ฝรั่งสอนคนไทยขึ้นรถ
นี่พญาไท พญาไทอยู่ตรงเทค นี่สีเขียว
สยาม
สยามไป après change นี่ศาลาแดง et ไป
ใช่ไหม
ใช่
ปีโฟอ่ะโฟตรงไหน35 บาทเหรอ
40
สองคน ไปอันนี้เราไปลงตรงไหน
มักกะสัน
มักกะสัน มักกะสันแล้วก็ MRT B4 ใช่ไหม ที่เบบี้ไป แกงโกโชดอ่ะ
อืมอืมอืม
เราไป ไทย
ก็สั่ง
อันนี้เราลงมักกะสันนะคะทุกคน แล้วก็ไปต่อรถ ไปหลักสอง
อืม
เดี๋ยวลืมไงถ่าย ที่เรานั่งมาจากสนามบิน35 บาท อันนี้เซมนี่เท่าไหร่
ต้อง change นี่
ฮะ
ต้อง go
ไปเราต้องไป MRT นะ ลงมักกะสัน แล้วก็ไป MRT ก็ถึงหลักสอง ดี เนี่ย มักกะสัน ออกจากมักกะสันแล้วเราก็จะไปนั่ง MRT นะคะ ถ้านั่ง MRT มันจะถึงหลักสองเลย เฮ้ยลมเย็น จะไปนั่ง MRT ค่ะลงมาจากมักกะสัน ลืมบอก ชัวเลอะไรอูมาแตง
สวัสดีครับผมทำงานกรุงเทพ มาเทคMRT ไปหลักสอง
ไปหลักสอง
Bonjour. Aujourd'hui, on rentre à la maison à Bangkok.
ขนาดขี้เกียจพูดแล้ว ลืมเอาผ้าปิดจมูกมา อ๋อ MRT ตรงนี้ เออ ใช่ เดี๋ยวเรานั่ง MRT ไปลงหลักสองนะคะ ออกมาจากมักกะสันแล้วเดินมาตรงนี้แป๊บเดียว ห้ามเอาทุเรียนมากินนะ เนี่ย เดี๋ยวเอา บิลลี่กินพริกกะปิจ้า อันนี้อาหารคลีนของป้า ป้าเพิ่งมาตั้งขายเนาะ เพราะแต่ก่อนยังไม่เห็นเลย
สแกนได้
สแกนได้นี่ใช่ไหม อ๋อนี่ปลาซาบะ 250 บาท เดี๋ยวโทรไปบอกลูกก่อนว่าซื้อให้แล้วตรงนี้ ทางเข้า MRT ลืมใส่หน้ากาก เงินค้าง อ๋อ เออ เท่าไหร่
อันนี้เหรอคะกินเงินไปเลยเหรอคะหรือว่าไง
ค่ะเขามันไม่ไหลมันไม่ทอนใช่ไหมน็อตตูเน่ใช่ไหม น็อตตูเน่
หยอดไปเท่าไหร่คะ อ๋อคือกินไปเลย
นี่ when make นี่ not ลองดู encore นี่ I mis hein
อ่ะ
déjà
เดี๋ยวนะคะใส่ไปเท่าไหร่คะ
อยู่ไม่กงเบียง before อ่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวไปเอาเงินคืน20 บาท อันนี้เราจะไปหลักสอง43 บาทนะคะ ตอนที่เรานั่งจากสนามบินมานะมักกะสัน35 บาท บิลลี่โดนดูดเงินไป20เขาให้คืน ซื้อข้าวจ้ากล่องละ50 บาทถูกมาก ฝั่งนู้นมันท่าพระ
Not leave your belongings unattended. Please notify any MRT staff immediately. Thank you.
ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป Line at this station.
ง่วงนอน
ระวังขณะก้าวออกจากรถ
อ๋อ ลงภาษีเจริญถึงซีคอน
ภาษีเจริญ Station. Please mind the gap between train and platform. Next station, หลักสอง This is the end of the line. Train doors open on the left. Thank you for choosing the MRT.
มาถึงหลักสองแล้ว แล้วก็อาซังเซอร์ไหม ไปไหนหนูต้องไปเดินทางไหน เสม47ตรงบางแค
นี่คือเต้าหู้ปลาที่เราไปผัด <laughs> แต่ชอบอันนี้ที่สุด
อร่อยเนาะ
แบบนี้
อืมอร่อยอ่ะ
คือเราไปผัดอะแล้วก็ใส่เกลือ
เฮ้ยของเชอรี่จะหมดแล้วอ่ะ ชิมเห็ดก่อน อืมมันก็ เต้าหู้เนี้ย มันหนานุ่มเนาะ เราไม่ได้ทอดเยอะนะแค่อ่างกับกระทะ ไม่ต้องกินน้ำมันเยอะ ได้ยินเสียงท้องร้องไหม ไปกินก่อนนะคะ เธอ
อ่ะชิมอันนี้
น่าจะนะ
ก็
ชิมของมาว่าโอเคไหม
อืมโอเคอ่ะ
ลองซดดูลองซดน้ำซุปดูว่ามาใส่โหระพามันหอมไหมเอาปากซดเนอะ
แต่แอบเค็มไปนิดนึง
เค็มเหรอ
อืม
ต้องบีบมะนาวปรุง
อืม
อ่ะของเชอรี่เป็นไง
นี่ของม้าเหรอ
อืมแม่คนละกล่องเลย
ไม่เลือกแอป อืม
ของลี่มันจะแบบ
มีความแบบ
เผ็ดขึ้น
อืมอร่อย
อ่ะ
ช้อนน่ะ มันได้ปะ
แหมมาก็อยากชิมสปาเกตตี้เนาะ
เอามาก็ชิมอ่ะ
ก็ต้องไปอุ่นร้อนเอากินเลยเอาเก็บไว้ตอนเที่ยง
ชิมเลย
ผัดกะเพราป้าแปลกๆเก็บละอุ้ยอะไรไม่รู้เต็มโต๊ะไปหมดเลยอะ
กินตอนนี้เดี๋ยวมันเสียของอ่ะถอยหน่อย มาตัดต่อทันทีด่วน ฉัน
有一种思念叫今生无缘，有一种爱情叫爱你永远，有一种孤单叫为爱情断，有一个人永远在心间。我哭哭哭哭哭到天明，哭到泪满天。我等等等等等不到你出现。我苦苦思念，苦苦泪流，苦苦又一年，就让时间证明我的爱恋。
สองสาม
有一种思念叫今生无缘，有一种爱情叫爱你永远。